น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ยกมือเดียวสบายๆเลยเห็นไหมครับ ตอกย้ำนะครับความคุ้มค่าและประสิทธิภาพนะครับในการใช้งานของเจ้าไฟสปอตไลท์ส่องสว่างไร้สายตัวนี้เลยนะครับผมวันนี้มาดูกันอีกครั้งเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างและทำไมถึงถูกใจช่างหลายๆทีมกันเลยนะอันดับแรกนะครับสามารถยืดความสูงได้มากสุดนะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้างานที่ทำอยู่ในระดับล่างหรือจะเป็นงานต้องขึ้นที่สูงก็สามารถเงยนะครับตัวไฟขึ้นไปได้เลยนะความสว่างที่ครอบคลุมทุกการทำงานนะครับปรับไฟนะครับปกติได้สามระดับนะแล้วก็มีโหมดสว่างสูงสุด หนึ่งหมื่น ลูเมนนะครับกดค้างมาเลยสามวินะครับก็จะสว่างจ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับบอกเลยว่าครอบคลุมทุกลักษณะหน้างานนะน้ำหนักไม่เยอะนะครับยกมือเดียวสบายๆเลยเห็นไหมครับทำให้ไม่เมื่อยล้าเวลาเคลื่อนย้ายนะครับเก็บนะครับได้สะดวกมากเลยนะนี่นะครับผมเก็บคอเสร็จนะครับก็จับด้านล่างนี้นะครับกดแล้วดึงขึ้นคราวนี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมช่างหลายทีมนะครับถึงเลือกใช้ไฟสปอตไลท์รุ่นนี้นะครับของ ROWEL นั่นเองนะ